เราควรตามมันหรือกลับบ้านดี ไม่รู้สิ สวัสดีตอนเย็น ยินดีที่ได้พบ ฮะ ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ คุณได้เข้ามา ผ่านกำแพงของปราสาทท่านเขาลูคานอร์ ฉันไม่รู้เลยว่าท่านเขามันอาศัยอยู่แถวๆนี้ซะด้วย ท่านของกระผม เขาเป็นคนค่อนข้าง เก็บตัว เธอคงมาที่นี่ เพื่อรับมรดกของนายท่านสินะ ใช่แล้ว เจ้านายของข้า เขาลูคานอร์ เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ มีสมบัติมากมาย แต่เขาก็ไม่มีทายาท เขามองหา เด็กหนุ่มสามารถที่ มีโชคได้ หมายความว่า ท่านแล้วคนอเขามี เงินเยอะแล้วก็มองหาใครสักคนหนึ่งมารับช่วงต่อ ใช่แล้ว นั่นแหละสิ่งที่ เป็นหน้าที่ของฉัน แน่นอน ฉันเป็นที่มาจากอาณาจักรที่แสนไกล แล้วเพื่อมา รับมรดกจากท่านเขา พาฉันไปหาเขาหน่อยได้ไหมครับ ประทานโทษด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเลย ผมจะต้องทดสอบท่านซะก่อน เธอต้องทำก็คือ หาชื่อของฉัน ว่าไงนะ หาชื่อของฉัน เท่านั้นถึงจะได้ไปพบกับท่านเขาลูคานอร์ ฉันหวังว่าเธอจะโชคดี ในการเสาะแสวงหา แล้วก็ฉันขอตัว ได้การแล้ว ถ้าฉันรู้ชื่อของเจ้าหมอนั่นแล้วก็ฉันก็จะกลายเป็นคนรวย โอ้โห บ่อน้ำเต็มไปด้วยเหรียญ ถ้าฉันเป็นเธอแล้วก็ฉันจะไม่เอาเหรียญนั่นหรอกนะ ฉันเห็นอีกานั่นฆ่าคนที่พยายามเอื้อมถึงมัน โอ้นั่นก็ดูเป็นไปได้นะ ทิ้งเหรียญ เซฟโซ อะไรนะ เธอมีเหรียญแล้วก็เธอโยนเหรียญลงไปในน้ำพุนะ เพื่อเป็นการปกป้องดวงวิญญาณของเธอ ปกป้องดวงวิญญาณของผม จากอะไรล่ะ ความตาย <gasps> โอ้ จะมีแบบนี้บ้างไหมเนี่ย มันล็อกแฮะล็อกด้วยรหัส3ตัว คุณลุง เฮ้เจ้าหนูทำอะไรนี่ ผมก็แค่ หาชื่อของคนรับใช้ตัวสีฟ้านั่น ฮ่าฮ่าฉันก็แค่มาขายของอะนะ ก็ตามหามันด้วยตัวเองไง แต่ฉันจะให้กุญแจนี่กับเธอ กุญแจสีฟ้า ผมคิดว่าผมไม่เคยเห็นกุญแจนี้มาก่อนเลยนะ มันเพื่ออะไรล่ะ ถ้าเธอสงสัยแล้วก็ เธอก็แค่ไปหาธง ข้างประตูนะ ที่นี่จะมีอยู่4สี สีฟ้า เขียว แดง แล้วก็สีทอง เธอต้องการกุญแจ สีเดียวกันเพื่อเปิดประตูเท่านั้น ได้ครับ ผมมีกุญแจสีฟ้าแล้ว แน่นอนขอบคุณครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเจ้าหนู เฮ้ย เธอไม่สนใจแวะดูก่อนเหรอ ฉันอาจจะมีอะไรที่ ใช้การได้ให้เธอนะ โอเคครับ เอ้ย คุณขายอะไรล่ะ อย่างแรกก็คือกุญแจสีทอง ที่สามารถเข้าห้องชั้นบนได้ แล้วก็แค่จ่ายฉันมา10เหรียญ และอย่างที่สองก็คือหนึ่งใน ตัวอักษรของ เจ้าปีศาจสีฟ้านั่น เธอจ่ายฉันมา5เหรียญ และ อันสุดท้ายก็คือข้าวโพดกำมือหนึ่ง ก็แค่จ่ายฉันมา3เหรียญ แล้วฉันจะมอบ จดหมายนี้ให้เธอแล้วกัน คุณได้รับตัวอักษรตัว L อ๋อ ขอบคุณมากครับ น่าสนใจ แล้วประทานโทษครับ ผมแน่ใจว่าคุณได้รับตัวอักษรตัวแรกจากชื่อของผมแล้ว ก็ตามผมมา ผมจะพาไปสำรวจ ที่ที่คุณต้องรู้ ถ้าคุณเจอตัวอักษรในปราสาทนี้ ใช่ อยู่นี่แล้ว ก็นี่อะไรล่ะ ตัวอักษร มันจะซ่อนอยู่ตามห้องต่างๆ ตัวอักษรที่คุณเจอ มันจะปรากฏอยู่ในห้องห้องนี้ และเพียงแค่เรียงตัวอักษรมันให้เป็นชื่อของฉัน มี8ช่องอยู่บนพื้นสินะ ชื่อของนายมี8ตัวอักษรใช่ไหมล่ะ ก็ฉลาดมากเลย เออก็เธอก็ไปตามหาตัวอักษรให้ครบ8ตัวน่ะ ฉันจะบอกเธอให้กลับมาห้องนี้ และหวังว่า เธอจะมีโชคของเธอ โอเค ตอนนี้ฉันจะไปตามหาตัวอักษรทั้ง8ตัว รับรองยาวแน่เลย ยาวแน่แน่ ไหนดูซิ ห้องนี้สีฟ้าเราสามารถเข้าได้ และ มีพื้นแปลกๆ สี หลุมขนาดไม่ใหญ่มาก ถ้ามีไม้แล้วก็จะทำเป็นสะพานเพื่อไปเอาของได้ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ขนมปัง เยี่ยมอาหาร ถ้าเปิด Inventory แล้วก็กินมันนะ หมดแล้ว ตรงนั้นมีตัวอักษรอยู่ เราควรจะทำไงดี โอเค ได้เหรียญทอง นี่ไง อ้อมอ้อมอ้อม ได้ตัว I โอ้ ได้หนึ่งตัวอักษรของชื่อมันแล้ว จับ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  โอ้เราต้องหา น่าจะมากกว่า8ตัวด้วยซ้ำ เอ นี่อะไรเอ่ย รูปภาพ คน4คนกำลังหัวเราะ แล้วก็มีกองสมบัติขนาดใหญ่อยู่ข้างๆพวกเขา ชื่อนี้ชื่อว่าสี่ราชา เทียน3เล่ม โอ้โห โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันนักค้น สีเขียว เรายังเข้าไม่ได้สินะ และโตเนี่ย มุดได้ เนียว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  ตรงนี้สีแดงเราก็เข้าไม่ได้ ไหนดูสิ หาสีฟ้าให้หมดก่อน มีช่องลมไม่สามารถทำอะไรได้ ก็มุด สีเขียวแล้วก็เข้าไม่ได้ หาประตูสีฟ้าให้หมดก่อนดีกว่า ตรงนี้ผ้าม่านซ่อนได้ จำเอาไว้จำเอาไว้ เอ สีฟ้ามีอันนี้อันหนึ่ง แล้วหวัดดี เฮ้ย ได้โปรดอย่าฆ่าฉัน เธอเป็นปีศาจที่แปลงร่างเป็นเด็กใช่ไหม ไม่ ผมเป็นเด็กธรรมดา มันตกใจมากเลยนะ ฉันไม่ได้ยินเสียงเธอมาเลย เธอนี่ ย่องได้ดีเลยล่ะ โทษทีนะ ฉันชื่อ
จูเลีย
ผมแฮนส์ เธอมาทำอะไรที่ปราสาทน่ะ แฮนส์ ต่อจากเขาลูคานอ คุณก็พยายามมาหาชื่อของเจ้าตัวนั้นเหรอ ก็ไม่ล่ะ ฉันก็แค่ต้องการสมบัติ ฉันเป็นนักล่าสมบัติน่ะ รู้ไหม โอ้ ฉันเดินทางไปเมืองต่อเมือง แล้วก็ตามหาสมบัติที่น่าสนใจ แต่มันก็ไม่ใช่งานที่ง่ายหรอกนะ มันมีอันตรายมากมาย อาจจะมีปีศาจ แล้วก็ตัวสีดำมาจากนรก แล้วก็มีปีศาจชุ่มเลือด หรืออาจจะมีคำสาป แล้วก็รวมถึงกับดักด้วย ก็พยายามดูแลตัวเองสุดๆเลยล่ะ ผมชอบในการล่าสมบัตินะ เหมือนคุณเลย ผมจะออกไปผจญภัย แล้วก็สู้กับเหล่าปีศาจ ฉันมีทริคเล็กๆน้อยๆให้เธอนะ ครับผมอยากเรียนรู้จากคุณ ฉันมีของขวัญนี้ให้เธอ บางทีอาจจะช่วยในการไขหาสมบัติ เทียน10เล่ม โอ้โห เทียนอีกแล้วเหรอ ทำไมคุณไม่ให้ดาบหรืออะไรบางอย่างที่สามารถจัดการพวกปีศาจได้อะครับ นักล่าสมบัตินะ ไม่ใช่อัศวินหรือทหาร พวกเราไม่ได้จะสู้ พวกเราหนี พวกเราซ่อน พวกเราจะไม่ทำตัวเป็นสิ่งที่นักล่าสมบัติควรมี หาสมบัติได้ให้มากที่สุด ในขณะที่มีความเสี่ยงให้น้อยที่สุด ผมเข้าใจแล้วนะ แต่ได้เทียนผมมากขนาดนี้ล่ะ ทั้งที่ผมถือแค่อันเดียวเอง ปราสาทนี้มันค่อนข้างเก่าแล้วนะ เธอลองจินตนาการดูว่าถ้าเธอกลับมาที่เดิมแล้วถ้าเกิดว่ามีปีศาจซ่อนอยู่ในมุมแล้วถ้าเธอเอาแต่ถือเทียนอยู่ในมือแล้วก็เธอจะไม่เห็นจนกว่ามันจะกัดคอเธอเลยล่ะ วางเทียนเอาไว้ตรงพื้นเท่าที่เธอต้องการเลย วางเทียนหรือก็ มันก็จะอยู่จนกว่าเธอจะหยิบไป นั่นแหละมันก็ดีนะ ในการมาร์กจุดที่ต้องไป นี่แหละสิ่งที่ฉันจะแนะนำให้เธอ เธอเห็นได้ไหม ที่นี่มันเต็มไปด้วยประตูใช่ไหมล่ะ เธอก็วาง เทียนเอาไว้ ขอบคุณที่แนะนำฮะ แบบ ก็วางงี้ โอเค นี่ก็วาง ตรงนี้ เนี่ยอยากจุดอันนี้มากกว่า นี้ มีกรงแล้วก็มีหีบ ซึ่งบันไดก็พังขึ้นไปไม่ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไหนดู เอาหาย โอ้ ผมว่าเจน่ากลัวกว่าผี ตรงนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไป นี้ ตรงนี้เข้าได้ อ๋อ ตรงนี้ดันได้อยู่นะ ปึ๊บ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  ตรงนี้มีกล่อง ได้เทียนมาอีก3 มีโน้ตจากเจฟ โห กล่องของฉัน เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วผมจะขยับอันนี้ยังไง เรียบร้อย เรียบร้อย รีไหมเนี่ย ได้อยู่ ขึ้นไปตรงนี้ จะเอาตรงนี้ออกยังไงดีวะ โอเคได้บันไดแล้วเราจะไปตรงนั้นโดยที่ไม่ขยับกล่องยังไง โอ้ยยังไงก็ต้องขยับ มา เป็นไรหรอกมั้ง คันโยกคงไม่ดีดขึ้นใช่ไหม ตรงนี้เราผลักขึ้นไปเลยดีกว่า ถ้าผลักขึ้นจะติดไหมเนี่ย เรียบร้อย เราจะไปเอากล่องตรงนั้นยังไงวะ โอเค เจอตัวเอง เอ๊ะอยากได้กล่องตรงนั้นน่ะ นี่ดูซิ ช่องนี้ไปไหนได้ มีบางอย่างบล็อกทางออกเอาไว้อีกฝั่งหนึ่ง งั้นเราก็ ตรงนี้ มีกระจก แสนสวย คงไม่มีอะไรอยู่แล้วมั้ง นี่ก็น่าจะหมดแล้วแหละ เราไป ดูตรงนี้หน่อยสิ คุณยาย สวัสดีเจ้าหนูน้อย อ้าว คุณยาย คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ ก็ปราสาทนี่ก็เป็น อีกทางหนึ่งที่จะไปหมู่บ้านนะนะ บางครั้งฉันก็เลยมาพักที่นี่ตอนกลางคืน และลูกชายฉันก็ชอบที่นี่มากซะด้วย ลูกชายของคุณเหรอ เธอจำเจ้าหมูที่มากับฉันได้ไหมล่ะ ที่จริงแล้วเขาคือลูกชายของฉัน เอ็กเบิร์ต มนต์ทำให้เขากลายเป็นหมูมาหลายปีแล้วนะ เธอถูกสาปโดยแม่มด เธอมาที่นี่เพื่อที่จะรับมรดกใช่ไหม นี่กุญแจสีเขียวนะ เอาไปเปิดประตูที่ปราสาท ขอบคุณที่ให้ไม้เท้าสุดวิเศษนี่นะ นี่เป็นของขวัญเธอละกัน แหวนเวทมนต์ ได้รับแหวนงู ขอบคุณค่ะ มันเก่ามากแล้วนะ เอาไว้ใช้ตรวจจับสิ่งที่ปลอมหรือโกหก ถ้าเธอสวมมันแล้วก็สิ่งของปลอมมันก็จะเรืองแสงสีแดง คุณผู้หญิง คุณรู้ชื่อของเจ้าตัวสีฟ้าๆนั่นหรือเปล่านะ โอ้ ฉันหวังว่าฉันจะรู้นะ เธอดูที่แผนที่ตรงบ่อน้ำพุนั่นสิ อ๋อ มีอะไรครับ 828เหรอ เอ๊ะ 828 ตอนนั้นก็5แล้วก็4อืม อือฮะ กดตรงนี้ กระจก อือฮึ ไปต่อ ขอเซฟหน่อยละกัน ไหนๆละ เหรียญ คุณนิกา รับเหรียญทองของผมไปนะ นิกา เซฟโซ โอเค ไปต่อ หวังว่าจะไม่มีอะไรทั้งนั้น เสียงอะไรอ่ะ คุณ ตกใจอีกแล้ว นี่เธอเองเหรอ โอ้ เธอทำฉันกลัวแทบแย่เลย ฉันกำลังค้นคว้าหนังสือพวกนี้อยู่นะ มันมีปีศาจกำลังคืบคลานอยู่ในปราสาท มันซ่อนอยู่ในพวกเงาเนี่ยแหละ แล้วเธอก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮาน ครับผมจะจับตาดู แล้วก็ เกี่ยวกับอาทหารที่ชื่อว่า JF เขาทิ้งจดหมายเอาไว้ ทั่วปราสาทนี้เลย เธอควรดูนะว่าเขาเขียนอะไรมาบ้าง เธอได้วางเทียนอย่างที่ฉันบอกหรือยัง ครับผมวางแล้ว ดีมาก นั่นแหละ เป็นเธอจะได้เป็น นักสมบัติขั้นหนึ่งนะ อันนี้เป็นเทียนเพิ่ม ขอบคุณครับ ถ้าเธอมีแผนที่จะสำรวจเขาวงกตนี้แล้วก็ เป็นไอเดียที่ดีนะครับ เอ๋ แล้วทำไมมันมีเสียงแปลกๆตรงหูเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวนะ อันนี้หยิบได้ไหมอ่ะ โอเค เฮ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้ตรงนี้เข้าไม่ได้ รู้สึกมันเริ่มเลินผม อืม เสียงแบบ มีคนหายใจเราต้องคออะ โอเคขนมปัง อ่าฮะ มีรูขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถผ่านไปได้ ไม่รู้ว่าระยะหนามันระยะเท่าไหร่ด้วย อ่า อืม รู้สึกมันโดนตัวอะไรไม่รู้ดมตลอดเวลา มันดังขึ้นนะ อ๋อ จะแพ้ตรงนี้นี่เอง หวังว่ามันจะไม่มีอะไรอยู่แถวๆนั้นนะ ตรงนี้เราเข้าไม่ได้ใช่ไหม งั้นไปทางนี้ต่อละกัน จะได้เทียบมาอีก3 นี้ก็ทางตัน โอเคมันแค่เสียงจะแพ้กำลังงีบ แล้วคันโยกอยู่ไหนวะ ไง โอเคทีนี้เราก็ต้อง ย้อนกลับไปตรงนั้น ทางนั้นนี่ ฝั่งนั้น นี่ ก็จะมีอีก3ขึ้นไปข้างบนต่อไม่ใช่ทางนี้ โอเคได้ตัวอักษรตัว A เอา เก็บมา เอา ช่างมาเถอะ วันนี้ออกได้เหรอ เออ เสียงอะไรน่ะเดี๋ยวไปดูที่สวนนาฬิกา